โครงการทอดกฐินสมทบในต่างประเทศ ห้าร้อย วัดทั่วโลก โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย มีตัวแทนคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย นำโดยพระมหาประพัฒน์จิรวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และพระมหาสุพจน์ สุวโจ พร้อมผู้ติดตามไปร่วมงานทอดกฐินสมทบในประเทศต่างๆ ดังนี้ โดยรอบที่หนึ่งทอดกฐินสมทบระหว่างวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ณ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ วัดด้วยกันนะคะ แบ่งเป็นการถวายเป็น หก สาย สายที่หนึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ วัด ในเขตนครหลวงเวียงจันทน์ สิบแปด วัด อาทิ วัดสมสงัด บ้านฝาย เมืองชัยเศรษฐา มีพระอาจารย์ใหญ่มหาบุญมา ศรีมะมาพรหม ประธานศูนย์กลางองค์ ประธานศูนย์กลางองค์พุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งสปป.ลาวเป็นเจ้าอาวาส และวัดอื่นๆในเขตนครหลวงเวียงจันทน์อีก สิบสอง วัดค่ะ ส่วนรอบที่สองได้ทอดกฐินสมทบระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดศรีสวาทพุทธาราม บ้านศรีสวาท เมืองจันทบุรี เจ้าอธิการสุวรรณมโนลา เป็นเจ้าอาวาส วัดมหันตเสตุการาม บ้านขลัวหลวง เมืองจันทบุรี มีพระอธิการบุญทวี วิจิตตธรรมโมเป็นเจ้าอาวาส วัดเอราวัณวราราม โดยมีพระอธิการบุญสงฆ์ วงคำจันทร์เป็นเจ้าอาวาส วัดพระบาทดานสูง บ้านนายาง เมืองนาชาญทองคำ มีพระอธิการทองเสริม ปัญญาพโลเป็นเจ้าอาวาส วัดสะพานทองเหนือ มีพระอธิการอธิปไตย ไมตรีจิต เป็นเจ้าอาวาส วัดธรรมปโรโพธิยาราม เมืองล่องซาน เขตไซสมบูรณ์ มีพระอธิการแหลม ปัญญาวุฒโธเป็นเจ้าอาวาส วัดผาโอ บ้านผาโอ แขวงหลวงพระบาง มีพระอธิการสาธุใหญ่อ่อนแก้ว กิติพัทโทเป็นเจ้าอาวาส นอกจากนี้ยังได้ร่วมทอดกฐินสมทบที่ประเทศเวียดนามจำนวน สาม วัด ดังนี้ เฟือกเซิง จังหวัดดองนาย มีพระธรรมจารย์ทิกบูจันเป็นเจ้าอาวาส วัดเงียนถุย จังหวัดดองนาย มีพระธรรมจารย์ทิกฟากจาดเป็นเจ้าอาวาส และที่วัดเฟือกหาย จังหวัดหวุงเต่า มีพระธรรมจารย์ทิกมินฮันเป็นเจ้าอาวาส ทั้งนี้ทุกวัดทั้งในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและเวียดนาม มีชาวพุทธของแต่ละประเทศออกมาร่วมงานทอดกฐิน ซึ่งเป็นมหากาลทานเป็นจำนวนมาก บ่งบอกถึงความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้น เป็นภาพที่ทำให้เกิดความปลื้มปิติใจที่ชาวพุทธรวมใจกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา มีความเคารพเลื่อมใสในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมีพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ไม่ว่าจะอยู่พื้นแผ่นดินไหนในโลกใบนี้ค่ะ